สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูสุขภาพที่ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ นั่นก็คือเมนูกล้วยน้ำว้าอบครับ ที่ Daddy บอกว่าเป็นเมนูสุขภาพนะครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมีโปรตีนสูงเท่ากับนมแม่เลยนะครับ แถมมีน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้เลยนะครับ คนที่ต้องการใช้พลังงานเนี่ยทานกล้วยเข้าไปก็สามารถเพิ่มพลังงานขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนกล้วยสุกนะครับจะมีแคลเซียมสูงถึง สี่ เท่าเมื่อโดนความร้อนนะครับ อย่างเช่นเมนูกล้วยปิ้งหรือกล้วยอบที่เราทำในวันนี้นะครับ มีแคลเซียมสูงกว่ากล้วยสุกธรรมดาถึง สี่ เท่าเลยนะครับ อร่อยได้ประโยชน์แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกเป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะครับ วันนี้เราจะใช้กล้วยน้ำว้าหามๆที่ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ ความหวานก็จะหวานพอดีพอดีเลยนะครับ ถ้าใครต้องการหวานมากเราใช้กล้วยที่สุกงอมเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกก็คือถุงใส่แกงธรรมดานี่เองนะครับ เราตัดท้ายแล้วก็ตัดตรงข้างออกนะครับ มันก็จะได้ถุงที่แผ่ออกแบบนี้นะครับ เราจะใช้กล้วยใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็ปิดทับ เพื่อที่เราจะกดกล้วยนะครับ กล้วยจะได้ไม่เละติดมือหรือว่าติดเขียงนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นมีดนะครับ เราจะใช้มีดหรือจะใช้เขียงที่มันมีน้ำหนักก็ได้นะครับ เอาไว้กดกล้วยจะได้แบนสวยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำกล้วยมาปอกเปลือกก่อนเลยนะครับ ปอกเอาเยื่อเอาอะไรที่มันติดอยู่กับกล้วยออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปวางตรงถุงพลาสติกนะครับ เราก็ปิดทับแบบนี้ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันมีน้ำหนักสักหน่อยหนึ่งนะครับ เอามาวางทับแล้วก็กดลงไป ก็จะได้กล้วยที่แบนๆแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำใส่เตาอบได้เลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็ดึงเยื่อที่มันติดตรงเนื้อออกด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปอบเนี่ย ตัวเยื่อเนี่ยมันจะเป็นสีดำดูไม่น่าทานนะครับ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็ไปวางตรงถุงพลาสติก แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งกดทับนะครับ แล้วก็นำเขียงหรือมีดเนี่ยกดเบาๆนะครับ กล้วยจะได้ไม่เละ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็นำไปใส่เตาอบรอไว้เลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มเตาอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศานะครับ ใช้เวลาอบรอบแรก ยี่สิบ นาทีครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีเราก็กลับด้านครับ เราจะอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีความหอมเพิ่มขึ้นด้วยครับ พอเรากลับด้านเสร็จนะครับ รอบนี้เราจะตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาอบอีก สิบห้า นาทีครับ พอครบ สิบห้า นาทีนะครับ กล้วยของเราก็สุกเรียบร้อยครับ นี่นะครับ กล้วยของเราจะสีจะเข้มขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะหอมขึ้นด้วยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ตักใส่จานทานได้เลยนะครับ ใครจะทานแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ ราดด้วยน้ำผึ้งหรือว่านมข้นหวานก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบสุขภาพนะครับ ก็ทานแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวกล้วยเนี่ยก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าใครใช้กล้วยที่มันสุกงอมมากขึ้น มันก็จะหวานมากขึ้นนะครับ แต่วันนี้เราใช้กล้วยหำๆนะครับ ความหวานเนี่ยจะพอดีพอดีเลย เคี้ยวเพลินๆนะครับ เนื้อเนี่ยจะหนึบๆนุ่มๆนะครับ แล้วก็เคี้ยวเนี่ยมีรสชาติหวานๆมันๆนะครับ อร่อยมากๆเลย เป็นเมนูสุขภาพที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เราจะทำทีละเยอะๆนะครับ แล้วก็เก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายๆวันเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ